สวัสดีนะครับวันนี้วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะแพ็คสมุนไพรแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้านะครับอ่าเป็นไส้เลื่อนนะครับทั้งสามชุดนะครับ แล้วก็ไทรอยด์หนึ่งแล้วก็ ฟางนะครับนำไปตอกกับต้นขนุนนะครับแล้วก็นำไปทานด้วยนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีอาการนะครับอย่างอื่นนะครับอ่าไม่ได้มีอาการดังที่ผมกล่าวมาหรือดังที่ลูกค้าสั่งวันนี้ก็โทรมาปรึกษาหรือว่าอาสอบถามได้นะครับ ที่ศูนย์ แปด สี่นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ดนะครับเราจะจัดสมุนไพรให้ตามอาการของลูกค้าเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ไส้เลื่อนนะครับคนที่เป็นไส้เลื่อนก็ไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้ชายนะครับผู้หญิงก็เป็นไส้เลื่อนได้นะครับแต่ว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นที่ผู้ชายประมาณ แปดสิบ ผู้หญิง ยี่สิบ นะครับ เนื่องด้วยการยกของหนักบ้างนะครับออกกำลังกายบ้างนะครับ แล้วก็ ส่วนไทรอยด์นะครับก็แนะนำให้ทานสามชุดนะครับถึงจะหายใช้เวลาสามเดือน นะครับแต่ ลูกค้าจะทาน เดือนละหนึ่งชุดต่อเนื่องก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะครับเราไม่ได้เน้นขายสมุนไพรแต่เราเน้นนะครับให้ผู้ป่วย ได้ทานสมุนไพรแล้วก็หายเราก็ดีใจแล้วนะครับ เพราะว่าบางท่านนะครับอาจจะมีเงินไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าสามชุดไทรอยด์ก็ต้อง สามพันห้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าสั่งทีละชุดก็ได้นะครับ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเก็บปลายทางเนาะถ้าลูกค้าที่สะดวกโอนก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ อย่าลืมนะครับสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ถ้าทานดีแล้วก็ฝากบอกต่อด้วยแล้วก็คนที่ยังไม่ตัดสินใจไม่รีบรักษานะครับอาการเหล่านั้นก็จะบานปลายนะครับอาการก็ค่อยๆหนักขึ้นนะครับรักษายังไงก็ไม่หายนะครับหรือว่าท่านใดที่เคยรักษาจากที่อื่นแล้วไม่หายก็ เราก็ยินดีเป็นทางเลือกสุดท้ายให้ท่านนะครับโทรเข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด สี่นะครับ เจ็ด สี่ เก้านะครับ สอง หก หก เจ็ดนะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับและก็ยินดีที่จะจัดสมุนไพรให้ท่านได้หายนะครับ ก็ ท่านใดที่นะครับไม่สะดวกโทรก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือแอดไลน์เลยนะครับที่ ไอ ดี นะครับย้ำ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับแต่ถ้าสะดวกก็แม่ค้าจะสะดวกรับสายนะครับโทรดีกว่านะครับสวัสดีครับ